ขึ้นรถไฟไปหัวอี้หัว เราไปหัวอี้หัวก่อนนะคะ เราเดี๋ยวไปขึ้นสถานี อีกสถานีหนึ่งไป รถไฟไปเซี่ยงไฮ้ข้าวโพดฝักอะไร10หยวนข้าวโพดฝักละ50 บาท ความสุขของการนั่งรถไฟคืออะไร
นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย
เราก็หาอะไรกินไปด้วย ฟินที่สุด เดี๋ยววันนี้เรานั่งรถไฟกันกี่ชั่วโมงคะ
7 ชั่วโมง
เดี๋ยวเรานั่งอันนี้20 นาทีก่อนไปหัวอี้หัว แล้วเดี๋ยวนั่งต่ออีกไปเซี่ยงไฮ้อีก7 ชั่วโมง คิดดูว่ากี่กิโลเมตร สักทีสักความเร็วมัน300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วนั่ง7 ชั่วโมงอ่ะ
3,500 กิโลเมตร
โอ้ my god เออใช่เหรอ 3 7 21 ประมาณ2,000 2,000 กิโล
อันนี้คันที่สองนะคะ
ตอนนี้กำลังไปเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้นะคะ
ตอนนี้เรา transfer มามันมีเช็คอิน1กับเช็คอิน2นะมันมี2เช็คอิน ก็ดูตารางอันนี้ดูง่าย ดูว่าเช็คอิน1หรือเช็คอิน2เราไปดูว่าแพลตฟอร์มไหนแค่นั้นเอง เดี๋ยวนั่งรถไฟอีก7 ชั่วโมง ไป เซี่ยงไฮ้นะคะ ไหน
ไม่ใช่เรื่องแม่
ถึงเซี่ยงไฮ้แล้วคนเยอะมาก นั่งรถไฟมา7 ชั่วโมงเหนื่อยไหมคะ
อย่ามา
ไกลมากอะไป คนเยอะมาก วุ่นวายไปหมด เมื่อกี้ลงบันไดเลื่อนมากลัวบันไดเลื่อนจะพังมากเลย เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ต่อนะคะ ไปโรงแรมกัน รอแท็กซี่
96933
จะมีรถแท็กซี่ไปถึง แบบคันเดียวมีไหม5 คน
9682296
แม่ครับ
เรียกภาษาอังกฤษไง
Back กลับไปก่อน
นี่ back
พี่อะก้อนแข็งหรือเปล่า
มีแค่บางตู้นะที่เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่บอกว่าพี่บอกว่าไหนหรือเปล่า
ลาย 2 นี่ เลือกลาย2มา
มอปะ
ลาย 2
มันไม่มีผู้ใหญ่สองเด็กสามมั้ง
พี่
ลองเลือกเข้าไปก่อน
People Square
People Square Select QR code ยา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 
นะผู้ใหญ่หมดเลยกันได้
เออ
5 หยวนเอง
เออ
5 คนอ่ะ
5 คน25แค่100กว่าบาทเอง
สแกน QR to pay อ่ะ
อ่ะ จ่ายด้วย Alipay หาเด็กไม่เจอ People Square เหรอ
เดี๋ยว เฮ้ย น่ากดอะไรอ่ะ
อ้าว นี่นะ cancel ไปละ อยู่นะอยู่เฉยกันดิ
People Square คืออะไร
สถานีที่ลงไง
People Square นี่คือหน้า Square หรือเปล่า ทำไมคิดเป็นอย่างนั้นนะ Square
จ่ายด้วย Alipay ตู้บางอันก็ไม่มีภาษา อยู่หน้าหลบให้คนอื่นเขากดบ้างอยู่หน้าหลบ ไป
ไม่ต้องได้ map หรอกเรามีโปรแกรม map อยู่แล้ว
เราไปสายสีเขียวนะคะ ดูค่ะ ดูตามสายนะ ตอนนี้ ไม่น่าใช่
ไปเลยเหรอ
浦东国际机场，下一站虹桥2号航站楼，开双侧门。换乘10号线往基隆路、杭中路方向的乘客，从右侧车门下车。使用公交卡的乘客，可在出站后30分钟内。
ถึงแล้ว จินเจียงอินโฮเทล ลากกระเป๋ามาเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย ลากกระเป๋ามาเหนื่อยไหมคะ ลากกระเป๋ามาเหนื่อยไหมคะ ลากกระเป๋าเหนื่อยปะ ไม่เหนื่อย ใกล้สถานี People Square รีวิวโรงแรมที่เซี่ยงไฮ้
ถือว่ามาง่ายนะเนี่ยโรงแรมเนี่ย
โรงแรมก็จะห้องก็จะเล็กกว่าที่ต่างจังหวัด แต่ว่าจะมีความอุ่น เหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลย คืนละ 2,000 กว่าบาท 2 ห้องก็เกือบ 6,000 ก็ถือว่าใช้ได้ห้องสวยดี อุ่นดีค่ะ
เซลนะอย่าเซล
ว้าวของเล่นเพียบเลย
ออกมาแล้วนะ
ว้าว
ตอนเช้า 6 7 8 วันนี้ไปดิสนีย์
ภาพอะไรของจริงข้างในมีหก
อันนี้จินเจียงโฮเทลนะคะ ที่เรานอน อยู่ติดกับสตาร์บัคเลย อันนี้ เราเดินตรงไปนิดเดียวนะ เราก็ข้ามสะพาน ข้างล่างใต้ดิน ก็จะถึงสถานีรถไฟ subway การใช้สถานีรถไฟ subway ควรจะดาวน์โหลดอะไรนะ Metro Man เอาไว้นะ Metro Man แอป
ตอนเที่ยง
นี่หน่อยมา การ เซี่ยงไฮ้
นี่ของเด็กที่จะไปดิสนีย์วันนี้โบกมือนะคะ เด็กที่จะไปดิสนีย์วันนี้นอนมาเต็มอิ่ม
อันนี้หนูจี
เมื่อกี้ที่เราบอกนะก็มี Metro Man เนาะแอป Metro Man เข้าไปก็จะมีแบบเส้นทางที่จะบอกนะว่าเราจะไปที่นี่ไปยังไง สำหรับโรงแรมนี้เราไปสายเส้นสีเขียวนะคะลายเส้นสีเขียว แล้วก็เบอร์2สถานีรถไฟก็ดูง่ายๆเหมือนบ้านเราก็คือดูปลายทางว่าไปทางไหน ก็ขึ้นให้ถูกฝั่งแค่นั้นเอง อันนี้ที่นี่ก็จะใช้ง่ายกว่าญี่ปุ่น เท่าที่ดูนะ แล้วก็ สำหรับถ้าจะเข้ามาเราพักโรงแรมนี้ก็สายสีเขียวเส้น2นะสีเขียวอ่อนเส้น2แล้วก็ให้ลงที่ People Square
เป็นไงดูกาแฟดิกาแฟ robot อย่างเงี้ย
总有一款适合您。
อันนี้ร้านกาแฟ robot
24小时不间断服务，
ไม่ต้องใช้คนนะ
อ่ะพี่ถ่ายรูปหน่อยไหม
不管您多晚回家，
หนึ่งสอง
都有我在。
สำหรับ map ที่ใช้ที่เมืองจีนนะ ให้ใช้ ไป่ตูแอปไป่ตูหรือว่าใช้ map ของ Google เอ้ยไม่ map ของ iPhone ได้ แต่ถ้าเป็น Google Map มันจะไม่ค่อย สถานที่มันไม่ค่อยเนี่ย หาไม่ค่อยเจอ
Google Map นี่เอาไว้ขับรถได้ แต่ว่าบอกรถจำทางกับรถไฟใต้ดินไม่ได้
เออ นั่นแหละ ก็คือ Google Map มันไม่ละเอียดอะ ใช้แบบไอ้รถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยไม่ได้
โอเค
อันนี้เราลงมาจากโรงแรมก็เจอ
14
subway ประตู19ก็ได้นะ ประตู6ก็ได้ มี2ประตู ไป
นั่นประตู7
เดินกัน
ประตู7ก็ได้
ย่าประตูมอง
เนี่ยเส้นนี้มันจะได้3สายคือสายสีแดง เบอร์1เบอร์2เบอร์8ของเราเอาสายสีเขียวจากเบอร์2ที่เมื่อวานเรามาจากสถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้อันใหญ่อะ เนี่ยพอลงมามันก็จะมีบอกว่าทางไปสาย1สาย2หรือว่าจะไปสาย8เดินไปทางไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วก่อน หาตู้ machine ก่อน ลองถามป๊าก่อนว่าเราไปสายอะไร สายอะไร
ใส่ของมามาโต้
เราไปสายสีเขียวฟ้าแล้วก็แดง ซื้อตู้ก่อน vending machine บางตู้ก็มีภาษาอังกฤษนะ บางตู้ก็ไม่มี อ่ะ ตู้ภาษาอังกฤษ
จิ้งหรีด
เราไปสายสีเขียวเบอร์ 2
จิ้งเขียว เบอร์2
นี่ no no no
ไม่อะ
ไปลงที่สถานีอะไร
ว้าว
หลงหยางรถ
หยงหลาน หยงหลาน
หลงหยางรถ
ไหนว่าหยงหลาน
อะไรนี่ นี่ปะ จงฉางจงฉาน
เออ
ทรงชานพาร์ค
ไม่ใช่ไม่ใช่ หลงหยางแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
มาอ่านว่าหลงฉาง
ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
โหลฉาง
นี่หลงอย่างรถ ที่ไปต่อสายสีแดงสีเขียวนี่
เออ
อ่ะหลงอย่าง ถูกเปล่า
ดูป่ะดูดีๆ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันภาษาจีนอ่ะเอากลับไปใหม่
แล้วอยู่ไหน
people ไงหลงอย่างรถเอาเท่าไหร่
แฟวาลู่เหวียน
quantity
อ่า
แสงเหวียน
สี่หยวนไงสี่หยวนห้าคนเล็กห้าดิ เออเอออ่ะ QR code payment
ค วอนที่เหรอ
QR code payment กด
ถูกป่ะอันนี้ป่ะควอนที่เหรอ ควอนที่อะนะ
คนละ 4หยวนเอง 20 บาท
ควอนที่20หยวน amount paid change
แล้วจ่ายด้วย Alipay
อ่ะลบ
แม่
ไปเดินตามสายสีเขียว เราก็ดูป้ายข้างบนเอา
ว่าแค่อันเดียว
นี่ลาย2
ไม่ได้เดินไปทางนี้หรอว่าไปไหนอ่ะ
เอาตัวกระเป๋าก่อนเนาะเอาตัวกระเป๋าก่อน อ่ะ ตืด ลิมินตืด ตืด
ตายเลย
เราเดินต่อนะคะ คนจะเยอะนิดนึง เหมือนญี่ปุ่นเลย ก็ดูตามป้ายข้างบนเป็นหลัก ก็จะมีบอกว่าสายไหนไปทางไหน เหมือนญี่ปุ่น ไม่ยาก ลิมินเร็วๆหน่อย เราเดินนำ เราปิดท้ายนะ ป๊าป๊าเดินนำเราปิดท้าย ต้องคอยดูกระเป๋าไว้ว่ากระเป๋าสีอะไรจะได้หาเจอ คนเยอะ กระเป๋าป๊าป๊าสีอะไร เนี่ยคอยดูกระเป๋าป๊าป๊าไว้นี่เบอร์2ทำไมคนเยอะจัง วันนี้วันพฤหัส
เอาของใครเอาของเล่นไปอ่ะก็ได้
กระเป๋า ระวัง ไปตามสาย2มันมีทางออก6 ถึง 12แล้วเขาก็ถอดเสื้อเหมือนอยู่บ้าน บอกว่าคัน ยังนะคะยังเดินไปไม่ถึง ไกล ภาษาอังกฤษมีครบ มาดูนะว่าเราขึ้นฝั่งไหน อะไรนะไปไหนนะ
ลงยางภาค เฮ้ยลงยางรถ
หลงหยางรถ
ลุงอย่างรถอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
อันนี้เราไปอันนี้ไปปูดงนะฝั่งนี้ไปปูดง
นี่ไงหัวรถไฟให้ดูหัวรถไฟดิมันวิ่งไปอย่างนี้
เออ
ให้ดูสีเขียวมันวิ่งไปสีเทามันไม่ได้วิ่งไป
นี่ไงหลงหยางอะมันไปเชื่อมไงเบอร์สีส้มสีฟ้าสีน้ำตาล
เดี๋ยวต่อสีฟ้า
หัวรถไฟแบบนี้มันมีสองฝั่งนะ ไม่ให้ดู ฝั่ง ภาษาอังกฤษบอก
ต่อสีนี่แหละสี
พร้อม
แม่ก็ถ่ายอยู่
เดี๋ยวเราไปสายสีฟ้าเบอร์16
16
เออเบอร์16ไปเดินตามป้าย 16
18 16 18
เออ16ลาย16
8แม่ขึ้นมาอีก แม่ขึ้นมา แม่ขึ้นมาอีก
ดูข้างหน้าด้วยดูข้างหน้าด้วย ขึ้นแล้วถึงแล้ว
72เสียเวลาเยอะจัง
ไป
โตเกียวนี่แบบเดิน
อันนี้ เวลา rush hour ของเซี่ยงไฮ้ มันก็จะยุ่งวุ่นวายหน่อยเอาไหม มัวแต่เดินกันแบบว่าเอื่อยเฉอย
ไม่ได้ดูเลย
เข้าผิดช่องเลย เอาออกทางไหนเนี่ย
เอายาวเลย
เออ นี่เหมือนทางออก
แม่ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเราขึ้นสายสีฟ้ากันนะแล้วเดี๋ยวเราไปแอดจัดตั๋วที่ปลายทางเพราะว่าซื้อมาแค่สายเดียวนึกว่าซื้อทีละสาย ตอนนี้เราหลงหยางเดี๋ยวเราไปเหล่าชานรถ เหล่าชานรถก็ ป้ายที่3ทำไมรถแน่นหน่อยอ๋อไม่คนออก
龙阳路到了，出站的乘客请手持车票，
คนเยอะ
โล่งเลย
依次通过闸机验票
รอให้บีที่บีออกมาก่อน
นี่ไง
后出站。
นี่สถานีอะไรอ่ะ
需要转乘磁浮线的乘客，
หยงหลาง คนเยอะมากเพิ่งร้อยเขาออกก่อน
请从本站10号口出站。
หลังพาป้ามาขึ้นบ้างนะ หรือเปล่า
เยอะ
แต่ป้าไม่ขึ้นที่นี่ป้ามาขึ้นที่ปารีส
จะว่าอ๋อ
โอ้ยว่างเลยมีที่นั่งแล้ว
ไปนั่งกันเร็วๆ
สองป้ายเอง
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
คนออกเยอะ นั่ง
ไปนี่นั่ง
กับแม่
ได้นั่ง
เดี๋ยวที่ว่างเดี๋ยวที่ว่าง ไม่บอกฟ้าเลยอ่ะๆไม่ใช่
ป๊าป๊าไม่นั่งกับสาว
แค่
ๆชอบมาเที่ยวเมืองนอกป่ะ ชอบป่ะ
แม่บอกนั่งกับผู้หญิง
ชอบมานั่งชอบไปเที่ยวเมืองนอกไหม
ปากมาเป็นไฟฟ้า
มีภาษาอังกฤษตลอด
ส่วนทางด้านตรงนี้เป็นหน้าต่าง เลยถอยอ่ะ
นี่บอกรายละเอียด ภาษาอังกฤษพร้อม
ที่รีสอร์ท
นี่ไงเดี๋ยวไปดิสนีย์รีสอร์ท สายสีแดง แล้วเดี๋ยวไป adjust price ที่ปลายทางนะเพราะว่าเราซื้อมาแค่สายเดียว มีแต่คนไปดิสนีย์รีสอร์ท ไป ป้าย ตอนนี้ ออกมา7 โมง 8 โมงครึ่งยังไม่ถึงเลยนะคะ เราเป็นหวันเย็น
列车马上
ไอ้ยาอ้อย
本次列车终点站，请乘客们严禁坐车，上下车当心动静，
ดูป้ายก่อน
请注意小
ดิสนีย์รีสอร์ทนี้มันชัดอ่ะ
门灯闪烁时，请勿上下车。
เราอยู่หัวชาน สีแดง หัวชานแล้วเรา ก็ไปดิสนีย์รีสอร์ท 4ป้าย แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะดิสนีย์ตอนนี้เวลา
อาม่าเซเว่นก็มี
9 โมงเช้า
ของเล่นในของเล่น
2 ชั่วโมงในการเดินทางนะคะเป็นแบบ slow life รวมค่าตั๋วคนละ22 หยวนน่ะ เอ๊ะ ใช่ไหมอะ เอ๊ะไม่ใช่22 หยวน7 หยวนนี่ไงคนละ7 หยวน คนละ7 หยวน7 5 35 35 บาทนี่ไงถูก English ก่อนซื้อตั๋
บีโป้สแควร์
วขากลับเลย People Square
นี่ไง People Square
อ่ะ5 คน
30 บาทเอ้ย30 หยวน
สแกน
30 หยวนสแกน
150
อ่ะ
30 หยวนเท่ากับ150 บาท
โอ้
เออถูกเนาะ
รอบนี้แพงนะ
150 บาท5 คนคนละ30 บาทเองอะตกคนละ30 บาท
30 หยวนนะ
อืม
อ๋อทั้งหมด30 หยวน
อืม ตกคนละ30 บาท ซื้อที่เดียวไปเลยนะเลือกปลายทางไปเลยได้ทุกสายมันเป็น metro อันเดียวกัน subway อันเดียวกัน
อร่อยจัง
เจ้าของเดียวกัน ไม่ต้องเปลี่ยน
ในกระเป๋า
ดู9 โมงนะคะ ดู คนเยอะแค่ไหน สู้ไหวอะเปล่า
ไม่ไหวอ่ะ
เออดูคน อันนี้มันธรรมดานะ คนเยอะมาก ลบลบลบ ทำไมเขาวิ่งกันหมดเลย เขาวิ่งไปต่อคิวกันหมด ดูจ้าคนเยอะแค่ไหน
ต้องมานั่งรอสองคนเนี่ยสองคนช้า
มาแล้ว
มาเดินเร็วๆเลย
คนเยอะมาก ไอติมแท่งละ200 บาท ต้องแบ่งกันกินแบบนี้สงสาร
มันกัดไม่ได้ กัดแล้วมันเย็นมาก
喂，你好，这里是报警官。
报警官，我需要新警员尽快到指挥室来。你最好已经给他们看过了市长办公室规定的。
อันนี้ซูโทเปียอันใหม่ มีเฉพาะที่เซี่ยงไฮ้ เพิ่งเปิดได้ 3-4 วัน รอ 75 นาที ให้มาดูออฟฟิศ
我这就通知当地刑警，谢谢您。อันนี้ห้องสุนัขจิ้งจอกมีตำรวจเลย เนี่ยห้องสุนัขจิ้งจอก
อ๋อนี่เราเข้าชมแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ยเรายังงง
อันนี้ที่ไม่มี
ห้องขังห้องขัง
แม่
ตัวอะไรอยู่
ก็จะฮิปโปนะเห็นไหมจานใจใหญ่มาก
เหรอ ดูได้มีรูปป่ะ
โอ้ของหนู
พวกหนูเบบีตัวเล็ก
เฮียจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ดูนานแล้ว
พี่ดาเขาจำได้หมดเลยนะ
ตอนนั้น
ไม่มีแต่ต้องไปภายในปีเนี้ย อ่ะโจ้ส่งมาเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ถือสายรอ
เขาหนีออกไปแล้วเนี่ย หนีไปแล้ว
ขอตี
นี่ปีนออกมาทางนี้นี่กล่องล้มหมดเลย โอ้เข้าไปในท่อนี่เหรอ
ใช้ร่างกายตัด
มันลายน่าดู
在哪儿？
白长鱼粉公司。
嗯，
把所有警员都派到冰川镇。
万一他们搞砸了，你们俩要负责。现在上警车，取下背包，上车后尽量往里坐，大件物品放在脚下，全体坐稳后。
มีไฟฉายเล็กไฟฉายใหญ่ร่มเล็กร่มใหญ่
为了你们的安全，警车行驶权。
เป็นนั่งรถดูนะ น่าจะสนุก ค่อยคุ้มค่ากับการรอ
รถ
โอ้ยตื่นเต้นมาตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ว้าวมาแล้ว
อ้าว